ขึ้นนะ ตัวผู้เล่นไปไหนหมดครับ อ่า ไอร์แลนด์นะตัวผู้เล่นไปไหนหมดครับ เดี๋ยวจะมาพวกโค้ชนะ
ไอร์แลนด์กับไอซ์แลนด์เหรอ
ไอร์แลนด์กับไอร์แลนด์นะ ไอร์แลนด์ไอร์แลนด์
เฮ้ยจ่ายการ์ดแม่งพกอาวุธด้วยวะ จ่ายการ์ดพกอาวุธด้วยวะ อ่า
เฮยาเฮยา
เกลียดอะไรมาเยอะเหรอ
ต่อฮะ เอาฮะ เอาเลยฮะ ไอร์แลนด์แม่เปิดฉากมาอีกก่อนเลยฮะ ไอร์แลนด์กับไอร์แลนด์ฮะ
นี่แหละนี่แฟนตาซีชุดใหญ่เลย
อ่า ทางด้านไอร์แลนด์นะ ลองยิง
แม็กเล่นอยู่ไหนตอนนี้
เนี่ยอย่างที่เห็นนะแบ็กซ้ายทางด้านไอร์แลนด์นะ เจ้าแม็กฮะ แอร์ฟอร์สยูไนเต็ดฮะ เพื่อนน้องหน่องนะ หาวิทยสดนกแม่จ่ายไปถึงอามาโดนตัดไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ จ่าย ยังไง จ่ายอยู่จ่ายมาแล้ว อ้ามลองยิง เซฟไม่ได้ครับ คุณถึงผู้ประตู ภูมา ระวังกันด้วย ได้ฮะ กดกดอ้าม ด้านซ้ายแหละ เจ้าแม็กเล่นเป็นกองหน้านะฮะ แต่แปลกฮะ เอาเล่นแบ็กซ้าย
ยากันยุง
ออกไปครับเต็มมุม
ยากันยุงมันดับมันอะ เปลืองไอ้เหี้ย
เปิด ยิง
มึงมึงพูดว่าอะไรนะ
สกัดเออ
พูดว่าอะไรนะให้พูดทีดิ
คืนผู้รักษาประตู แล้วขวาจ่ายมาแล้วนก นก ยิงโอ้โหเรียบร้อยอ่ะไอแลนด์นะขึ้นมาดูดูดู
I kinda like what I see. But you gotta shake for this money. One time for the ball in the house.
หลายแล้วซ้ายแหมไม่ดีฮะ เอาไว้รู้มาได้เลย
พี่นัทก็เล่นเองเจ้าของแพ
โยกมาที่เซนเตอร์ต้นรัก มา แล้ว ลองยิงเอ้าเอาแล้วครับโอ้โหตีเสมอไว้นะไอร์แลนด์นะไอร์แลนด์กับไอร์แลนด์นะที่ใกล้เคียงนี้เยอะ ฮะ
มึงไม่ต้องโทษใครมึงโทษตัวมึงเถอะ ไอ้เหี้ยเกมตอนแรกไม่ดี การ
มา โดนเนนะมาที่สด สดสีโนกโนกโนกออกไป มาทางด้านไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ จังหวะนี้ยังไงได้อยู่ไหมได้อยู่ระวังด้วย มาที่หมายเลขห้าโยกเข้าขวายังไงคุณแคบเดี๋ยวบอลไปทางด้านไอร์แลนด์เจ้าแม็กแม็กลองยิงนะติดมาที่เจ้าเอก ยังไงฮะ บอลเปิดมาแล้ว เออ ได้ครับทางด้าน ไอร์แลนด์นะเจ้าแม็กมาที่สด สดดี อ่า สดดี เจ้าอามให้เพื่อนระวังกันด้วยฮะออกไป ตั้งเตะจากประตูฮะ ไอร์แลนด์ เปิดยาวๆนี่ฮะ ทางด้านอังกฤษนะครับถ้าเกิดเข้าไปจะเจอคู่ต่อสู้ของคู่นี้ฮะ ไอร์แลนด์ไอร์แลนด์นะบอกเลยฮะไม่ใช่งานง่ายฮะ เออ จับได้สวยฮะ ตอนนี้ยังไงเตะอาจขึ้นมาออกไปเองฮะลูกตุ้มฮะทางด้านไอร์แลนด์นะ เออ แล้วทุ่มยาวๆไปที่หลังตู้ ทางซ้าย มาแม็ก ยังไงฮะแม็กลองยิงไกลจะเอาปล่อยฮะออกไปแต่ไม่ต้องกรอบด้วยฮะ ขนาดมียากันยุงนะเราไม่อยู่ฮะ เจอกุญแจยังครับพี่เล็กฮะ อยู่ไหนวะ พี่เล็กเจอกุญแจฮะ มาอ้ามอ้ามโรมันแต่วันนี้ได้อยู่นกนกสิงมา นกอ้าม โอ้โหใส่แกไม่ดีนะวันนี้ ออกไปลูกๆ เอายังไงเจ้าแม็กนี่ฮะเจ้าแม็กแอร์ฟอร์สอเนก มาที่เจ้าสดตั้งป้อมล้อมยิงไปลงก่อน
เยอรมันปอขาวแล้วไหลลงอ่ะ
อะไรนะ
ดูดิเยอรมันปอขาวอ่ะ
ลูกทุ่งทางด้านไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ระวังกันด้วย ลองยิงติดเจ้าแม็กมาครับเจ้าแม็ก แหมโอ้โหลองอยู่อันนี้ไม่ดีนะ มาแม็ก จ่ายมาที่สดสดมาที่เนก แม็ก ไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวที่เซนเตอร์ ไปที่นก สด แม็กมาที่เจ้าสดแล้ว
จะรีบมาแน่ดูแล้ว
เฮ้ยไหลมาขาวเนี่ยทำไมวะ นี่อีกหน่อยราคาไม่ไหลลงวะเนี่ย
นกแม่เดี๋ยวก่อน ระวังกันด้วย เตะมาสด อ้าว
อีกหน่อยจะไม่ลงเหรอวะเนี่ย
แม่ไม่ดีเจ้าเด็กจังหวะนี้ หมอตูเปิด ดักไม่ได้แล้วยก แม่ลากูก็ระวังกันนิดนึงนะ ได้อยู่ครับทางด้านไอร์แลนด์ ขวา แต่ทีนี้เสมออยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทางขวา นก อ้าว นก ถือมา เอาเยอะสด จ่ายเอาไม่ดีแล้วครับโดนสวนกลับสามต่อสามแต่สี่ต่อสามแล้วอ่ะไม่ดีแม็ก จ่ายอ้ำ โอ้โหจ่ายสวยเลยอ้ำนะบอลมันไปย้อนหลังในจังหวะนี้ระวังด้วยด้านหลังระวังแต่ นะเนี่ยครับเหลี่ยมเสียเปรียบครับ ทางซ้าย หมายสิบ ปืนเปลี่ยนแกนมาแม่แรงเกินไปฮะออกไปฮะลูกทุ่งทางด้านไอร์แลนด์ อันนี้แม็ก จ่ายเอกได้ไหมเอกได้ อ้าว แล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวฮะ ดูเพื่อนนะ เจ็บคู่เลยนะ อ๋อ เปิดบอลยาวๆนกเก็บได้ ออกไปอะ อ่า ที่กับตอนนี้ทางด้านไอร์แลนด์ โอ้โหยิงอันนี้ออกไปฮะ
มันไหลขึ้นไหลลงตลอดเหรอวะ
มา
นั่นแหละ
ระวังระวังแล้วจังหวะท้ายไปสกัดไม่ได้แม็กเคลียร์ขึ้นมา
ของน้ำก็มีผลนะเว้ย มันไหลขึ้นไหลลงตลอดไหม
นกโอย อาจจะวางผิดนะ ระวังกันด้วย เนก แม็ก แม็กเสียบอลนะ
อุ้มไปสักห้าพันแล้วไปปล่อยออกเดี๋ยววะ
เอก มาที่เจ้าแม็กอ่าเป็นเจ้าสดนะ
เมื่อคืนเมื่อคืนดีที่เมื่อคืนดีที่เบลเยียมมาก่อนงั้นก็เสียตังค์อีกอะ
มา ที่เซนเตอร์ เอาใจไปเล่นยากเองแล้วมาแม่ผู้หลังตัวยังออกมาตัดได้ไวฮะ
ก็กะจะเก็บไว้ใช่ไหมแล้วก็รอรอราคา
ไปไหน
รอราคามันไหล
อ๋อไปปล่อยออกไปออกไปออกตัว
เออ รอราคามันไหลมาเสมออะไรเงี้ยออกได้ไม่เจ็บเยอะแบบเบลเยียมชนะก็ไม่เจ็บเยอะ เบลเยียมเสมอก็ยังเออ ได้โบนัส ตัดยิงนำกว่ากูเลยต้อง
ใจสั่นเลยยิงเรายิงเอา แต่มันยิงเร็ว
ชอบเบลด้วย
สดสดนะ
เล่นแค่พันเดียวเอง ไม่ได้เอาเยอะ ไม่ใช่ถ้าจะเอาเยอะอะ
สดจ่ายอ้างไม่ดีอ้างจับวันนี้ไม่ดี
เกิดคิดจะออกตัวจะเก็บไว้สักสามสี่พันไง
แล้วจะโดนโอ้โหหนีสวยไปทางด้านซ้ายไม่ผ่านนะยังโดนดักไว้ได้
ถ้าเก็บไว้ออกตัวอย่างน้อยต้องมีสามสี่พันอะ
มา พี่เนก สด
ได้มันคุ้มเสียไง โอ้โหสวยเลย
มาไอแลนด์ดอกทีหนึ่ง แล้วจังหวะสุดท้าย ไปโดนเจ้าสดจากด้านหลังนะ เออเปล่า
น่ายิงแต่แรงแต่ใส่ อะไรนะน่ายิงแต่แรง
มา ยิงแม่ชนคานไม่ได้สามทีหนึ่งชนคานอีกแล้วโอ้โห แม่แม่อะไรฮะขนาดนั้นทางด้านไอร์แลนด์ แม่ยักษ์เขียววะไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ หาลูกทุ่ง ถูกมา มา แล้ว ระวังกันด้วยดีอ้าม อ้าม ได้ทุ่มครับทางด้านไอร์แลนด์ มา นกเนกแม็กลองยิงอีกแล้วอ่ะ ออกไป มาโมงให้เพื่อน สดโมงสกัดออกไป ลูกทุ่มมา เโน จ่ายมาที่อ้ำ โอ้โหแม่ไม่ทันนะย้อนหลังจะลงไปแต่โดนสวนจ่ายมายิงโอ้โหแม่หลอกยิงเลยนะแต่ไม่ตรงกรอบจังหวะนี้ อันซ้าย ฟาว ได้ฟาวไอแลนด์
อ่าเราย้ำกฎอีกทีนึงนะฮะเสมอในเวลานี้ไม่ได้ดิวไม่ได้โดนจุดโทษนะฮะ ผมต่อ extra time นะฮะเหมือนจริงเลยนะฮะครึ่งละสิบห้านาที
แต่แค่หกนาทีเท่านั้นนะฮะ
หกนาทีนะหกนาทีต่อครึ่งนะ
เขาเล่นกับใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันเล่นคนเดียว เอาดูวิธีกันจังหวะนี้ครับทางด้าน
มีเล่นมูคนเดียวด้วย
ไอแลนด์นะ แม็กยิงออกไป มา แม่
โอ้ ยกขาสูงครับจังหวะนี้ครับ
จากด้านหลังเปล่า
อย่างที่บอกว่าเจอกันในลีกเนี่ยเป็น แพ้ถ้าทีมทำได้ดีกว่าพาราไดซ์นะฮะ
ครับ
แต่ว่าในรายการยูโรตอนนี้นี่เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่ง
แต่ดูตัวผู้เล่นในจีนนะไม่ใช่ชุดที่เล่นในลีกนะ
เออน่าจะตัวหลักๆไม่ได้มาด้วยนะรายการนี้ เจ้าวินเนี่ยคนหนึ่งก็หายไปนะติด วิกตอรี่ซิตี้นะขึ้นฟุตซอลที่หนึ่งไปแล้วครับ
เรียบร้อยนะ แต่เส้นสิงหาเนี่ย
ชาโค
อ้าวแม็ก จ่ายโอ้โหแม่เรายิงเสาแรกเจ้าแม็กนะเดี๋ยวผู้สาวตัวยังปฏิกิริยาไวฮะ ตัดได้ฮะปอปอขาวแล้วครับเยอรมันนะ
สูงต่ำไม่มีเหรอวะ
อิตาลีหนักๆครับวันนี้ เปิดยัด
ราคาสูงต่ำเท่าไหร่เจมส์
ยังไงฮะ
ฮะ ราคาสูงต่ำเท่าไหร่
ไอร์แลนด์จะสวนกลับจ่ายมามาล็อกได้สวย มา ทางขวา ล็อกยิงตัดเข้าไปโอ้โหไม่โดนใครฮะ มาเสียประตู
ผมพี่เท่าไหร่อ่ะสูงอ่ะ สองลูก
มาแม็ก
ไม่มีบอก
สองลูกสองลูกสองลูกขาว เอ้ยเอ้ยสองลูกลบห้า
อะไรนะ
สกอร์สูง
สกอร์สูงสองลูกลบห้านะฮะ จังหวะนี้แหละอย่างด้านหลังครับฟาว อีกทีก็ทางด้านไอร์แลนด์อย่างกี้ปีคิกไปนี่ ติดเสาสองที่เลยฮะ
ในนี้สองลูกขาวเลยไม่หรอกมันอยู่ฝั่งไหนก็ได้เปรียบ เนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนได้เปรียบ ที่อยู่อะไรเนี่ยอยู่อยู่สูงได้เต็มเหรอ
อยู่สูงได้เต็มเลย ลบห้า
มาดูว่า ยิงปัด ทางมือหลังตู้
สองลูกแม่งก็ หน้าสูงว่ะ
วางบอลยาวๆหลังว่างโอ้โหวันนี้นะ แม่เป็นลูกเท้าสูงครับทางด้านไอร์แลนด์นะ
บอลยื้อๆน่ากลัว
ได้ฟาว
กลัวแม่งได้เร็วแล้วแม่งโป่งโป่งโป่งสูง ถ้าแม่งยื้อๆยาวไม่มีสูงหรอก
แต่แม่งบอลทีมแม่งนะ
ทีกาไอร์แลนด์
โอ้เขาอยากโดดมองสกอร์ต่ำเลย
เออ
แบบที่บอลใหญ่อ่ะ
นะ
ใครพลาดมาก่อนอีกทีมนึงแม่งก็ต้องเปิดอยู่ดีอ่ะ
มาดูพี่จังหวะนี้ครับ ไอร์แลนด์นะ ลองยิงแล้วโอ้โหเดี๋ยวเสาไปฮะ แล้วผู้ตัดสินทำฟอร์ดวินโบราณนะคราวนี้